เวลาที่เรารักใครนั้น เราก็ย่อมอยากที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่แข็งแกร่ง เพื่อที่เราจะได้อยู่กับคนที่เรารักไปอีกนานๆ ฉันใดก็ฉันนั้น เวลาที่เรารักตัวเอง เราก็อยากจะอยู่กับร่างกายของตัวเองที่แข็งแรงขึ้นทุกวัน จิตใจของตัวเองที่แข็งแกร่งที่เข้มแข็งขึ้นทุกๆวัน เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้น เมื่อเราได้เรียนรู้วิธีการรักตัวเองที่ดีที่ถูกต้องสำหรับชีวิตของเราเหมาะกับชีวิตของเราแล้ว เราก็จะรู้สึกได้ถึงร่างกายที่แข็งแรงขึ้น จิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น ตั้งแต่ฉันได้มาเรียนรู้วิชาการรักตัวเอง การเห็นคุณค่าของตัวเอง จากครูลูอิสเฮ ซึ่งฉันเรียนรู้จากเธอผ่านทางหนังสือของเธอ ซึ่งเป็นครูสอนทางจิตวิญญาณสำหรับคนทั่วโลก เธอได้ให้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเราเอาไว้ในหนังสือของเธออย่างดีมากๆ ถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้ลองหาหนังสือของเธอมาลองอ่านดู ถ้าหากว่าเราเรียนรู้ในการที่จะรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน เราก็จะเรียนรู้วิธีการที่จะดูแลตัวเอง ดูแลร่างกายของตัวเองดูแลสิ่งที่เราใส่เข้าไปในร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเครื่องดื่มผักผลไม้ต่างๆ และสารอาหารต่างๆที่เราต้องการให้ร่างกายของเราได้รับ รวมไปถึงการหลีกเลี่ยงอาหารที่ส่งผลที่ไม่ค่อยดีกับร่างกายของเรา อย่างเช่น อาหารที่หวานจัดจนเกินไป อาหารรสจัดมากจนเกินไป พวกน้ำตาล พวกเกลือ หรืออะไรต่างๆ แป้งที่ทำให้เรามีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกินได้อย่างนี้เป็นต้น ฉันพบว่าการที่เราได้มาเรียนรู้วิธีการรักตัวเองอย่างถูกต้อง ทำให้เราดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ เราเลือกมากขึ้นที่จะรับข้อมูลต่างๆเข้าสู่จิตใจของเรา โดยข้อมูลนั้นจะเป็นข้อมูลที่สร้างสรรค์ให้พลังให้ประโยชน์กับชีวิตของเรา และเราจะหลีกเลี่ยงไม่รับสิ่งที่ทำให้เราหมดพลังในชีวิต ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี ที่เป็นโทษเป็นภัยกับจิตใจของเรา นั่นแหละค่ะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นจิตใจของเราแข็งแกร่งมากขึ้นจิตวิญญาณของเราเติบโตมากขึ้นฉันจึงเรียกว่ายิ่งรักก็ยิ่งแข็งแรงมากขึ้น